สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะวันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป หก วันนี้จะเป็นในหน้าที่ สิบสาม นั่นเองนะคะโดยโจทย์ข้อแรกของหน้าที่ สิบสาม จะเป็นข้อที่สองใหญ่ค่ะเขาบอกว่าให้เราเติมคำลงในช่องว่างให้ตรงกับความหมายนั่นเองนะคะเติมคำลงในช่องว่างให้ตรงกับความหมายยกตัวอย่างเช่นเขาเว้นข้าวหนึ่งไว้ข้อข้าวหนึ่งก็คือข้อหนึ่ง ข้าวหนึ่งหมายถึงข้าวเปลือกที่เพาะไว้สำหรับย้ายไปปลูกที่อื่นข้าวเปลือกที่นำมาเพาะแล้วก็จะย้ายไปปลูกที่อื่นเราเรียกว่าอะไรเราก็ไปหามามันคือข้าวกล้านั่นเองโอเคแบบนี้เก็ตไหมคะเข้าใจนะทีนี้ไปดูกันที่ข้อข้าวสองกันข้าวสองหรือข้อสองค่ะบอกว่าหมายถึงเมล็ดข้าวที่ยังไม่ได้เอาเปลือกออกง่ายไหมเมล็ดข้าวที่ยังไม่ได้เอาเปลือกออกแน่นอนก็ต้องเรียกว่าข้าวอะไรเอ่ย ข้าวเปลือกนั่นเองนะคะเรียกง่ายๆสั้นๆว่าข้าว เปลือกจบไหมจบเลยนะคะคือข้าวที่ยังไม่ได้เอาเมล็ดเออไม่ได้เอาเปลือกออกนั่นเองต่อมาข้าวที่สามหมายถึงข้าวที่สีแล้วหมายถึงเอาไปสีแล้วนะนะแต่ว่ายังมีจมูกข้าวและเยื่อหุ้มเมล็ดอยู่นะคะข้าวที่สีออกมาแล้วยังมีจมูกข้าวแล้วก็เยื่อหุ้มเมล็ดอยู่นั่นเองข้าวนั้นมีชื่อว่าข้าวอะไรคะที่ยังมีจมูกข้าวเขาจะเรียกกันว่าข้าว ข้าวอะไรใช้ถ่ายรูปได้ข้าวกล้องนั่นเองนะคะโอเคต่อมาข้าวสี่ค่ะข้าวที่สี่ก็คือหมายถึงข้าวที่หุงสุกแล้วเรียกว่าข้าวสุกก็ได้ใช่ไหมข้าวที่หุงสุกแล้วเราเรียกว่าอะไรไม่ใช่ข้าวเจ้านะคะยังไม่ใช่ข้าวเจ้านะเราจะเรียกว่าข้าวข้าวอะไรเอ่ย ข้าวสวยนั่นเองนะคะข้าวสวยนะก็คือข้าวที่หุงสุกแล้วหรือเรียกว่าข้าวสุกก็ได้นะคะส่วนข้าวเจ้าเนี่ยก็คือจะเป็นพันธุ์ของเขานั่นเองว่าข้าวเจ้าข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบนี้เป็นต้นต่อมาข้าวที่ห้าหมายถึงข้าวเปลือกที่สีหรือซ้อมจนเหลือแต่เมล็ดขาวนะคะที่สีหรือซ้อมจนเหลือแต่เมล็ดขาวนะคะเมล็ดที่มันขาวๆนั่นเองเรียกว่าข้าวอะไร ข้าวอะไรข้าวอะไรเรียกว่าข้าวสารนั่นเองนะคะก่อนจะเป็นข้าวสุกก็ต้องเป็นข้าวสารถูกต้องไหมนั่นแหละคือข้าวที่สีออกมาแล้วเหลือแต่เมล็ดสีขาวๆเลยก็คือข้าวที่คนส่วนใหญ่ทานกันในทุกวันนี้นะคะข้าวสีขาวๆเรียกว่าข้าวสารอันนั้นคือเวอร์ชันก่อนสุกแต่ถ้าสุกเรียกว่าข้าวไหนข้าวสวยหรือข้าวสุก ต่อมาข้าวสุดท้ายข้าวที่หกค่ะหมายถึงข้าวที่เอาเปลือกออกโดยวิธีการใส่ครกตำนะวิธีการเอาเปลือกออกแตกต่างกันเนาะถ้าเป็นข้าวสารธรรมดานะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวอะไรก็ตามถ้าเหลือแต่เมล็ดสีขาวๆเนี่ยอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าข้าวสารที่แบบว่าเอาออกโดยการสีหรือการซ้อมใช่ไหมคะทีนี้ในกรณีที่เขาเอาเปลือกออกโดยการที่นำไปใส่ครกแล้วก็ตำอันนี้เขาจะมีชื่อเรียกออกไปแตกต่างกันเขาจะเรียกว่าข้าวซ้อมมือค่ะ ข้าว ซ้อม มือนั่นเองโอเคไหมโอเคนะคะจะเรียกว่าข้าวซ้อมมืออ่ะโอเคทีนี้ต่อมานะคะไปดูกันที่ข้อที่สามกันต่อเลยข้อที่สามเนี่ยบอกว่าให้หาความหมายจากคำของคำจากภาพที่กำหนดให้เขาให้ภาพมาเราก็ไปหาความหมายแต่ก่อนที่จะรู้ความหมายเราก็ต้องรู้จักคำก่อนใช่ไหมว่าไอ้ภาพที่เขาให้มาเนี่ยมันคือคำว่าอะไรนะคะตัวแรกเปิดมาเห็นเลยคือตัวอะไรเอ่ยใครรู้บ้างเขาคือ ควายนั่นเองนะคะควายเนี่ยแหละนะคะควายหมายถึงอะไรล่ะเราก็ไปหาความหมายมาความหมายของควายก็คือ สัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดใหญ่นะคะที่มีตัวสีดำหรือเทานะคะลักษณะเขาก็คือจะเป็นเขาโค้งยาวนั่นเองทีนี้ต่อมาอันที่สองอันนี้มีใครรู้บ้างว่ามันคืออะไรอันที่สองตรงนี้เขามีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรเอ่ย คือสิ่งนี้ค่ะอ่ะสะกดพร้อมกันอแอกออ่านว่าแอกนั่นเองนะคะมันคือแอกค่ะแอกเนี่ยคืออะไรล่ะแอกเนี่ยจะเอาไว้วางบนคอควายค่ะเพราะฉะนั้นความหมายของเขาก็จะมีดังนี้นะคะ เป็นไม้ที่วางขวางบนคอควายนะคะหรือว่าคอวัวหรือคอควายนั่นเองนะจะใช้ไถนาค่ะคราดนาแล้วก็ใช้ในกรณีที่จะนำควายไปเทียมเกวียนนั่นเองนะคะก็คือเอาวางไว้บนคอควายอีกทีหนึ่งเนาะเอาไว้บังคับควายนั่นเองต่อมานะคะตรงนี้เขาชี้มานะคะตรงที่เขาชี้มาเนี่ยคือตรงไหนคือตรงเชือกที่มันเชื่อมตรงจมูกตรงนี้ดูออกไหมก็คือตรงนี้นะคะเขาเรียกอะไรเชือกที่เอาไว้ร้อยตรงนี้เขาเรียกว่าสนตะพายนะคะ สนตะพาย อ่ะหมายถึงอะไรหมายถึงเอาเชือกร้อยค่ะเอาเชือก เอาเชือกร้อยเนาะ เอาเชือกร้อยช่องจมูกนะคะ เอาเชือกร้อยช่องจมูก ช่องจมูก วัวควายนะคะช่องจมูกวัวแล้วก็ควาย ที่เจาะแล้วนะคะที่เจาะแล้วคือเขาจะเจาะ ปกติจมูกจะมีสองรูใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีผนังกั้นบางๆเหมือนห้องสองห้องอะค่ะแล้วทีนี้เขาก็จะเจาะ รูเอ่อเจาะผนังที่กั้นระหว่างรูจมูกสองอันแล้วทีนี้ก็จะร้อยเชือกมานั่นเองนะคะเขาเรียกสนตะพายต่อมาภาพต่อมาเปิดไปหน้าที่สิบสี่ค่ะหน้าที่สิบสี่เนี่ยเป็นภาพของอะไรอันแรกเลยเป็นพาหนะนะคะแต่ก่อนก่อนที่จะมีรถยนต์ใช่ไหมก็จะมีเจ้าตัวนี้นะคะสิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเกวียนนั่นเอง ใช่ไหมคะมันคือเกวียนค่ะอ่ามันคือเกวียนเกวียนคืออะไรเกวียนหมายถึงยานพาหนะค่ะ ยานพาหนะ ชนิดหนึ่งนั่นเองยานพาหนะ ชนิดหนึ่ง มีกี่ล้อ มีสองล้อนะคะ มีสองล้อ ใช้ ใช้อะไร ใช้วัวหรือควายเทียมนั่นเอง ใช้วัวนะคะ ใช้วัว หรือควายนะคะ ใช้วัวหรือควายเทียม อ่า อันนี้คือเกวียนนั่นเอง ทีนี้ไปกันต่อที่รูปภาพสุดท้ายนะคะ อ่ะ ไปกันต่อที่รูปภาพสุดท้ายตรงนี้คืออะไร คือ กองฟางนะคะ กองฟางนั่นเองนะ หรือว่าฟางนะคะ ความหมายคืออะไรล่ะ ความหมายคืออันนี้ค่ะ มันก็จะหมายถึงต้นข้าวที่เกี่ยวนวดหรือว่าฟาดเอาเมล็ดออกแล้ว ก็จะเหลือแค่ต้นเปล่าๆค่ะ ส่วนเมล็ดเราก็จะนำไปสีไปซ้อมเอาใช่ไหมให้มันได้เป็นเมล็ดสีขาวมาอีกทีนึงจากข้าวเปลือกเป็นข้าวสาร ทีนี้ต้นข้าวที่เหลืออยู่เนี่ยเขาก็เลยจะเรียกว่าเป็นฟางนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็เอามาสุมๆกันขึ้นเขาก็เลยกลายเป็นกองฟางนั่นเอง เข้าใจไหมประมาณนี้นะคะ ต่อมาอ่ะไปกันต่อข้อที่สามเลยนะคะ เสร็จแล้วจะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ข้อที่สามเนี่ยบอกว่าให้เติมคำในช่องว่างให้เป็นจำนวนที่สำนวนที่สมบูรณ์ แล้วหาความหมายนะคะ เป็นสำนวนนั่นเองนะ ใครเคยได้ยินสำนวนอะไรต่างๆนานาพยายามนึกดูเนาะอ่ะมาเรามาดูกันตรงนี้นะคะ อันแรกสำนวนแรกคือกงเกวียนกรรม กรรมอะไรเอ่ย กงเกวียนกรรม กรรมเกวียนเหมือนกันค่ะอ่ะ กงเกวียนกรรม ก็เกวียนนะคะ กงเกวียนกรรมเกวียนหมายถึงอะไร ก็คือกงเกวียนเนี่ยมันจะเป็นวงล้อใช่ไหมคะของเกวียนเนาะ มันจะเป็นล้อแล้วก็หมุนไปหมุนไปนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปรียบเทียบว่าเวรกรรมมันก็จะหมุนกลับมาหาเรานะคะ หมุนวนไปก็คือจะเป็นประมาณว่าเวรสนองเวรนะคะคำหมายความหมายของเขานะ เวรสนองเวรแล้วก็กรรมค่ะ กรรมก็อะไรเหมือนกัน กรรมก็สนองกรรมเหมือนกันนะคะ เวรสนองเวรกรรมสนองกรรมประมาณนั้นนะคะ ต่อมาอันที่สองสำนวนที่สองปลดอะไรเอ่ย เอาคำที่เราเจอมาเมื่อกี้เลยมาใส่ ปลดแอกนั่นเองนะคะ ปลดแอกความหมายของเขาก็คือทำให้เป็นไงคะทำให้เป็นอิสระนั่นเอง เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะใช้แอกใช่ไหมควบคุมหรือว่าบังคับควาย ซึ่งมันจะทำให้เขาเนี่ยขาดอิสระในการเดินจะเดินไปทางนั้นก็ไม่ได้ทำทางนี้ก็ไม่ได้นะคะ เขาเลยเปรียบเทียบกับคนว่า คนเนี่ยถ้าสมมุติโดนอำนาจครอบงำเราก็ต้องทำตามที่ผู้มีอำนาจเขากำหนดให้ใช่ไหมก็เหมือนกับแอกอะค่ะที่บังคับเราไว้ แต่ทีเนี้ยพอปลดแอกออกปุ๊บเสร็จเรียบร้อยก็คือเป็นการที่เป็นอิสระแล้วเราก็ประมาณว่าพ้นจากอำนาจนั่นเอง อันนี้คือความหมายของสำนวนปลดแอก ต่อมานะคะ อันที่สามไฟไหม้ ไฟไหม้อะไรล่ะ ไฟไหม้ต้นข้าวค่ะ ไฟไหม้ฟางนะ ไฟไหม้ฟาง ความหมายของเขาคืออะไร ไฟไหม้ฟาง ความหมายของเขาจะค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะคะ ก็คือ เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้น อ่ะ เขียนไป อารมณ์ที่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้น อย่างวู่วามนะคะ ก็คือไฟไหม้ฟางใช่ไหมฟางมันจะเป็นต้นข้าวที่มันแห้งแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยที่ทำให้ไฟเนี่ยสามารถไหม้ไปลามไปได้อย่างรวดเร็วนะคะอ่ะ เหมือนกับอารมณ์ร้อนนะคะ ที่แป๊บเดียวก็เกิดขึ้นมาแล้วก็หายไปเลยนะคะ เกิดขึ้นมาแป๊บเดียวฟางก็หายไปเลย วู่วามอยู่พักหนึ่งแล้วก็ หายไปนะคะ แล้วก็ หายไป ประมาณนี้นะคะ อารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่างวูบวามวูบวูบมาแป๊บเดียว พอไหม้เสร็จปุ๊บต้นฟางก็หายไปแล้วก็หายไปนั่นเองนะคะ ต่อมาอันที่สี่ อันที่สี่สนอะไรเอ่ยที่เอาไว้เจาะจมูกควาย เจาะจมูกวัวด้วย สนตะ พายนั่นเองนะคะ สนตะพาย สนตะพาย สนตะพายเนี่ยมีความหมายว่าอะไร ความหมายของเขาก็คล้ายๆกับปลดแอก แต่ว่าเป็นฝั่งตรงข้าม ปลดแอกคือทำให้เป็นอิสระ แต่ถ้าเป็นสนตะพายก็คือการถูกบังคับนะคะ ถูกบังคับ ให้ยอมทำตาม ถูกบังคับให้ยอม ทำตาม อ่า อันนี้คือสนตะพาย ถามว่าจำใจไหม ด้วยความจำใจด้วยนะคะ ทำตามด้วย ความ จำใจนั่นเอง อ่า นี่คือความหมายของสนตะพาย ต่อมาสุดท้ายค่ะ เสี้ยมอะไรเอ่ย เสี้ยม เสี้ยม เสี้ยมตืดตืดให้ชนกัน อันนี้จะเติมเข้าไปนะคะ ก็คือเขาควายค่ะ เสี้ยมเขาควายให้ชนกันนั่นเอง ความหมายของสำนวนที่ว่าเสี้ยมเขาควายให้ชนกันก็คืออะไร ปกติเขาชนกันเนี่ยด้วยอารมณ์ดีไหม ไม่นะคะ เขาชนกันเพราะเขาโกรธกัน เพราะฉะนั้นการเสี้ยมเขาควายให้ชนกันเนี่ยก็คืออาการ ที่ประมาณว่าเป็นคนยุยงให้โกรธนะคะ ยุยงให้โกรธหรือว่าเกลียดนะคะ ยุยงให้โกรธให้โกรธเกลียดหรือวิวาทกันก็คือทะเลาะกันนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าเสี้ยมเขาควายให้ชนกัน เพราะควายจะสู้กันโดยการใช้เขามาชนชนกันนั่นเองนะคะ โอเค ครบแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้ง ห้า สำนวนความหมายก็มาแล้วนะคะ เติมแล้วด้วยเนาะ ก็มีดังนี้นะคะ ในหน้าที่ สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ ประมาณนี้ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ สิบห้า แล้วก็หน้าต่อๆไป อย่าลืมกดติดตาม หรือ subscribe รอไว้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย